ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับอุปกรณ์ที่เล็กมากแบบแค่นี้เองเนี่ยดูมือผมนะครับ นี่คืออะแดปเตอร์แปลงแบตเป็น power bank บวกไฟฉายนะครับ ของ OSUKA นะครับ OSBA ห้าศูนย์สองสอง เนี่ยเขาบอกมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ความจุสูงนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เมื่อใช้กับแบต สิบห้า แอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วนะ สูงสุด สิบห้า วัตต์นะครับ สาม แอมป์ ห้า โวลต์นะครับ เอ่อ พอร์ต ยู เอส บี ซี บวก ยู เอส บี เอ นะครับ มี สอง พอร์ต มีไฟฉายในตัวนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าแบต สิบห้า แอมป์นะครับ เปิดได้ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง <laughs> อ่า ด้านหลังนะครับ เขาบอกว่าชาร์จได้ทุกที่นะ แทน power bank ก็อย่างที่บอก เจ็ดหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์อะชาร์จแบตได้หลายรอบเลยนะสำหรับแบต สิบห้า แอมป์นะ ไปนอกสถานที่ก็ไม่ต้องหา power bank ไม่ต้องซื้อ power bank ละ หยิบแบต OSUKA ไปสักก้อนหนึ่งก็พอนะครับ สามารถชาร์จแบตได้หลายรอบเลย นี่เนี่ยตัวไฟนะ ห้าสิบแปด ลูเมนนะครับ แล้วก็แบตที่ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ สอง แอมป์ไปจนถึง สิบห้า แอมป์เลยนะครับ ใช้ไซส์ไหนก็ได้นะครับ อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะ เล็กมาก เนี่ย แกะมานะครับ เป็นแบบนี้ แบตยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ที่ขั้วแบบนี้ใช้ได้หมดเลยนะ ใช้เอาของ OSUKA ไปใช้ได้เลย เนี่ย สวยนะ นี่ปั๊มโลโก้ปั๊มนูนนะ ไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะครับ โลโก้เป็นปั๊มนูนเลยนะครับ ทำสี ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าสิบแปด ลูเมนนะ เปิดปิดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง ส่วนด้านบนนะครับ สามารถเอาตัวนี้เหน็บกับเอวได้นะครับ เอ่อ เหน็บเข็มขัด เหน็บเป้ กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเหน็บได้เนี่ยนะครับ เหน็บไปเลยแล้วก็ใช้กับแบตนะครับ อยากเบาๆก็แบต สอง แอมป์ก็ได้นะ แล้วก็ชาร์จนู่นชาร์จนี่ไป ไม่ว่าจะเป็นชาร์จมือถือ ชาร์จลำโพงบลูทูธ ชาร์จไฟฉาย ชาร์จอะไรก็ได้ โอ้โห ชาร์จได้เยอะไปหมดเลยที่ใช้ ยู เอส บี อะนะครับ ชาร์จได้หมดเลย พัดลมมือถืออะไรพวกนี้ก็ชาร์จได้นะครับ แล้วเขาให้ตัวนี้มาเนี่ยมันดีตรงนี้แหละนะครับ ทำให้แบบแบตเนี่ยไม่ต้องวางอย่างเดียวแล้วพกติดตัวไปได้ ต้องถือแบตทั้งก้อนนะถือไปด้วยนะครับ แต่พอมีตัวนี้มันก็เหน็บเอวไปนะ แบตก็เหน็บไป คือลดปัญหาในเรื่องการพกพาไปได้เยอะนะครับสำหรับไอ้ตัวเหน็บเอวเนี่ย ซึ่งเราจะเห็นไอ้พวกอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรของจีนของอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่มีไอ้พวกนี้หรอกนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโล้นๆไปนะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีการรับประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะ ถ้าเกิดเราไปใช้นะ ถ้าเกิดเราไปใช้พวกของ no name ของก๊อปปี้ของจีนของอะไรเงี้ยนะครับ เวลามันเกิดความเสียหายกับตัวแบตเตอรี่เราเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะไปเอาความรับผิดชอบที่ใครนะ แต่ตัวนี้เนี่ย OSUKA เขาทำมาเองใส่ของเขาเอง ถ้าเครื่องมีปัญหาแบตมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถเคลมประกันกับเขาได้ แต่ผมผมว่าเขาทำมาเงี้ยไม่ต้องกลัวเรื่องของปัญหาใดๆนะ คือเขาน่าจะทำมาค่อนข้างดีแล้ว ทดส่งทดสอบมาดีแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมเอาแบตมา test นะครับ เป็นแบต สิบสอง แอมป์นะ ก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลยครับ แบบนี้ โชเดะนะ ใส่สบายๆครับเนี่ย แล้วดูมันขึ้นใหม่แค่นิดเดียว อ่ะ ทีเนี้ยใครกลัวว่ามันจะหนักใช่ไหมเนี่ยมันโอ้ใหญ่โตเกินไปนะครับ เราอาจจะแบบไปแค่นิดเดียวไม่ได้แบบไปไหนไกล ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ ไม่ต้องชาร์จอะไรเยอะนะครับ ก็ ใช้กับแบตสองแอมป์นะก็กระทัดรัดลงมาแบบคนละเรื่องเลยนะครับ รวมอะแดปเตอร์แล้วยังไม่สูงเท่าตัว สิบสอง แอมป์เลยเนี่ยใช้แบบสองแอมป์ก็ชาร์จได้เหมือนกัน ประสิทธิภาพเท่ากันหมดนะครับ เรื่องของตัวชาร์จตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ไฟเฟยก็ได้เหมือนกันอ่ะลองกดไฟดูนะครับ นี่ห้าสิบแปดลูเมนนะถ้าเป็นตัว สิบห้า แอมป์เนี่ยเปิดได้ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะตัวนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็หลายชั่วโมงอยู่นะสองแอมป์ก็สว่างระดับหนึ่งนะยิ่งในความมืดก็อาจจะช่วยได้นะครับในเรื่องของการออมองทางใกล้ๆ หรือว่าหาของในเต็นท์หรืออะไรพวกนี้เวลาเราไปเที่ยวนะครับช่วงที่ไฟดับในบ้านอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับลูเมนมันไม่เยอะนะครับความร้อนของตัวหลอดก็จะน้อยลงด้วย เป็นร้อยหรือหลายร้อยลูเมนเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่าเปิดได้น้อย เปิดไม่ได้ต่อเนื่องแป๊บๆก็ต้องหยุดเพราะว่ามันเกิดความร้อนแต่ตอนนี้มันแค่ห้าสิบแปดมันก็จะเปิดได้นานขึ้นนะครับอ่ะทีนี้มาลองการชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กับตัวใหญ่เลยแล้วกันใช้กับตัว สิบสอง แอมป์ไปเลยนี่นะผมมีสายชาร์จเนี่ยหลายแบบมากนี่สายชาร์จที่ผมเอามาลองนะครับตัวนี้เป็นสายที่เสียบกับตัวเอ่อ เอส เอส ดี ส่งถ่ายข้อมูลได้ความเร็วสูงแน่นอนนะครับซึ่งการชาร์จก็น่าจะช่วยได้ด้วยเนี่ยเส้นหนาตึ๊บเลยนะครับอันนี้นะก็เป็นสายที่ชาร์จของของ DeWalt นะครับ ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จที่แถมมากับมือถือผมนะครับซึ่งเป็นชาร์จไวนะของผมมือถือผมเนี่ยชาร์จรู้สึกจะหกสิบหกวัตต์มั้งซึ่งตัวนี้เสียบกับหม้อแปลงของที่เขาแถมมานะครับก็ชาร์จไวได้เพราะฉะนั้นสายตัวนี้ก็สามารถส่งผ่านการชาร์จไวได้นะไว้ง่ายนะครับสายตัวนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะมาลองด้วยนะครับ อ่ะผมจะเริ่มจากตัวปกติก่อนนะ ยู เอส บี เอ นะครับตัวนี้มือถือผมเนี่ยรองรับชาร์จไวนะประมาณหกสิบ หกสิบกว่าหกสิบห้า หกสิบหกวัตต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่เสียบเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม คือถ้ามันช้ากว่านี้นะครับถ้ามันช้ากว่านี้นะไอตัวฟองน้ำที่มันลอยเนี่ยมันจะช้ามากถ้าเป็นชาร์จช้านะ มันจะวิ่งช้ามากอ่ะลองตัว ยู เอส บี เอ ที่เป็นมากับเครื่องชาร์จของผมเองเลยนะครับ ตัวนี้คือรับชาร์จไวได้แน่นอนสายตัวนี้อ่ะเสียบเข้าไป วิ่งคล้ายๆกันนะกับตัวเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยพอกันแต่มันไม่ขึ้นชาร์จด่วนนะสำหรับเครื่องผมนะอ่ะทีนี้มาลอง ยู เอส บี ซี นะครับนี่นะเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับ ปึ๊บ ดูความเร็ว พอๆกันนะ เนี่ยพอๆกันแล้วก็ตัวสุดท้ายครับปึ๊บ เนี่ยพอกันหมดเลย พอกันหมดเลยเดี๋ยวผมจะลองชาร์จสองพอร์ตพร้อมกันเลยนะก็คือทั้ง ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับอ่าอันนี้ ยู เอส บี ซี นะครับ ชาร์จ อ่าชาร์จเข้านะ ยู เอส บี เอ นะครับ ก็ชาร์จเข้าเหมือนกัน เห็นไหม คือชาร์จสองอันพร้อมกันได้ยังขึ้นว่าชาร์จอยู่ นะครับก็คือชาร์จสองอันพร้อมกันไม่มีปัญหาอ่ะทีนี้มาสรุปกันนิดนึงเจ้าตัวนี้นะครับเท่าที่ลองดูนะลองชาร์จแบบชาร์จจริงๆเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ลองเทียบกับโทรศัพท์ลองอะไรหลายๆตัวนะครับคือมันก็ไม่ได้ชาร์จไวมากนะครับสำหรับผมนะนะแต่ถามว่าชาร์จได้ไหมคือชาร์จได้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ชาร์จสองพอร์ตพร้อมกันได้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ให้ข้อดีของห้าสิบแปดลูเมนคือหลอดจะไม่ร้อนเร็วนะครับก็สามารถเปิดต่อเนื่องได้นะครับนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะผมว่าหลอดไม่น่ามีปัญหานะครับนะเป็นคลิปเหน็บนะครับจะเหน็บกระเป๋าเหน็บกางเกงเข็มขัดอะไรอย่างนี้เหน็บได้หมดเลยนะทำให้การพกพานะเจ้าตัวนี้เนี่ยง่ายขึ้นเยอะนะไม่งั้นเนี่ยตัวมันเองก็จะเป็นภาระไปด้วยนะถ้าไม่มีตัวเหน็บเข็มขัดเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องถือแบตทั้งก้อนแบบนี้นะครับหรือก็ต้องยัดใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยกลัวจะหนักก็ใช้กับแบตสองแอมป์ก็ได้แบตสองแอมป์ก็จะเบาหยองเลยนะครับเนี่ยเหน็บกางเกงได้สบายๆนะเบาๆเลย เพราะฉะนั้นก็ตัวมันเองนะมีประโยชน์นะและที่สำคัญเนี่ยเป็นของจากทางแบรนด์เองก็หายห่วงเรื่องของคุณภาพสินค้าตัวแบตเตอรี่จะมีปัญหาหรือตัวอะแดปเตอร์จะมีปัญหานะครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็สามารถเคลมกับทางบริษัทได้นะครับหายห่วงได้นะดีกว่าไปใช้แบบของไม่มีชื่อเนี่ยแล้วไปเสียบนะครับแล้วเราก็แบบชาร์จทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะครับอาจจะเครื่องมีปัญหาแบตมีปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเอออันนั้นก็อันตรายนะครับอันนี้ก็จะเบาใจได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นของแบรนด์เองนี่เรื่องของราคานะครับตัวนี้นะสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงนะถือว่าค่อนข้างครบนะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับไม่ได้เป็นภาระใดๆเลยนะที่สำคัญคือทำให้แบตของคุณเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากขึ้นไปอีกใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างนะครับเดี๋ยวผมแท็กไว้ในตะกร้าให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะ OSUKA นะต้องทำนะพวกของเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับทำให้ตัวเครื่องมือหรือแบตเตอรี่ของคุณใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นแบบอีกเยอะเลยนะครับตัวนี้ดีมากนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย